พร้อมยังพร้อมใครอัดแล้วบ้าง
อัดแล้ว
ผมอ่านแล้วผมอ่านแล้ว
อัดคลิปใช่ไหมครับ
ตูดตูด
อ่ะโอเคไหนดูซิเล่นอะไรบ้างตอนนี้กูเป็นสิงพนันกูกลายเป็นสิงพนันไปแล้ว
ผมยังไม่มีคลาสเลยอะ
เฮียเอเลี่ยนเฮียเป็นคนไม่มี
ผมเป็นเอเลี่ยนเซฟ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 
ว่าเลือกค้าแล้วว่าเฮีย
ผมว่า medic น่าจะใช้ได้
โอเคเอาละเป้าหมายของคลิปนี้คืออะไรกันแชทบอกกูดี
เอาตัวรอดถ้าผมช่วยเด็กนะครับผมแล้วก็พอช่วยเด็กได้เราก็กีกันนะครับผมแต่เรามีกฎข้อสำคัญอย่างหนึ่งคืออย่ากีเด็กไม่อย่างนั้นคุณจะเป็นกีโดเราจะกีกันและกันแค่เราสาม
เฮ้ย
เอาไปเลยไปเอามาดันมา
<laughs>
เอาละเราจะแบ่งหน้าที่กันพวกมึงทำอะไร
ผมตัดไม้แล้วก็ดูแลไร่ฝ้าย
เดี๋ยวผมทำอาหารให้
เฮ้ยเยี่ยมว่ะเฮียกูวิ่งหาไม้เลยนี่วิ่งหาไม้
เจ๋ง นี่ไงเอ้ยดีจังเลยเกิดมาได้ bandage 2อันเลยผมจะได้ชุบทุกคนได้
กูเล่น gambler กูก็มี bandage เหมือนกันตอนนี้
ไปเดี๋ยวผมรีบ speedrun ตัดไม้ให้
เอาละพวกมึงจัดการเลยเดี๋ยวกูจะไปทำสิ่งที่กูควรจะทำเลย
นั่นคือ
โยนเกม
เฮ้ย
ฮะทำอะไรกันนะ
เราเล่นไอ้สัตว์ไม่เอาไอ้เหี้ยไม่ได้เกมส้นตีนนี่แม่งทำกูเข้าเส้นบ่อยเหมือนกันไอ้เหี้ย
เฮ้ยแถวนี้มีโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว
นั่นโดน
ว่านมึงเล่นอย่างนี้กูไม่เล่นกับมึงนะกูบอกให้เล่นอย่างนี้ไม่เล่นกับเพื่อนเยาวชนเขาบอก
ไม่คือหมา ไอ้อย่าตอดกูอย่าตอดกูโอ้ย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 
โดนพี่หมา
กูถอย
โดนพี่หมาไอ้เหี้ยเป็นไงบ้างจูเฟอรี่
<laughs>
ว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมาโอ้ยโอ้ย
เอาเป็นไงบ้างอะจูเฟอรี่
โอ้ยใหญ่ จัมโบ้ สิ่งที่กูทำตอนนี้ก็คือการเก็บถ่านแล้วผมจะมาทาตัวมีใครต้องการไฟฉายไหม
ถ้าได้ก็ดีครับผม
มาเผื่อผมอันนึง
ได้เลย
กูจะเอาไปเผื่อได้ยังไงกูมาแค่เดียว
<laughs> มันแบ่งอันได้อันเดียว
เอาไปเก่งเอาไปเก่งเอาไปก่อนไปมึงอยู่ไหน
โอเค
ระหว่าง
กันอยู่แคมป์กันเหรอ
ผมอยู่แคมป์ครับผมกำลังทำอุทยานแห่งชาติใกล้ๆฉัด
รอบๆแคมป์ครับพี่
ไหนดูซิ
เฮ้ยสวัสดีจ้ะแต่คืนแรกมันไม่ล่าปะจ้องไปอยากจ้องอะไรก็จ้องไป
ใช่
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 เฮ้ยมึงดูเฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
ทำอะไรอ่ะเฮ้ย
แล้วพี่นำรู้ไหมว่าอะไรล่า
อยู่ไหนมึงอยู่ไหนวะ อะไรวะ
หมาล่า
หมู หมู เฮ้ยเก่งเพื่อนเราเพื่อนใหม่เอ้ยเอากวางเปล่าตูดกวาง
เดี๋ยว
ทำมาทำไม
ได้หรอมาเอาตูดได้หรอวะ
ไม่ได้
เฮ้ยเจ๋งเฮ้ยกูไม่ติดนะไอ้เหี้ยต่อให้เป็น furry กูก็ไม่ติดนะเว้ย
เขาต้องการ rabbit food ว่ะ
เท่านั้นแหละไอ้เหี้ยเป็น fetish feet เหรอไอ้เหี้ยเอาไปเลียเอาเก็บไว้ทำอะไรเลีย
แต่ผมยังสงสัยนะเว้ยเขาเอาพวกขากระต่ายไปทำอะไรกันนะฝรั่ง
มึงอย่ามาดูถูก furry ด้วยไอ้เหี้ยคนชอบ furry ไอ้เหี้ยเขาเก็บไว้อมไปด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูหิวแล้ว
ผมก็หิวเหมือนกัน
โอ้โหกูเจอปืนสักทีกูวิ่งหาปืนตั้งนานไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยตีกระต่ายไว้อมเล่นเยี่ยมเลยเย่กูได้ตีกระต่ายไว้อมเล่นละเฮ้ยเก่ง
เดี๋ยวนะ ก็ยังไม่
อะไรพี่
มานี่ดิมาช่วยกูปราบ furry
ตัวไหนมันทำพี่บอกผมมาเดี๋ยวผมไปช่วย
มึงเห็นตัวนั้นป่ะ1 2 3 4 5 5ตัว
<laughs> นี่เปิดเลยพี่ตัวใครตัวมัน
เฮ้ยมันวิ่งมาตัวเดียวเก่งมันไปไหน
ทำอะไรกันนะ
วิ่งไปตัวอะไร
<chuckles> ทำอะไรกันนะ
คือมันกลัวจัดเลยมันแบบเฮ้ยเหี้ยกูกลัวไม่ได้หนีไอ้เหี้ย
<laughs>
เกมไม่มาช่วยเด็กเหรอวะ
เฮ้ยมาดูของกีซิมีอะไรให้เก็บบ้าง
พี่ช่วยเลยผมอยู่ข้างบนนี่แหละ
มึงจะไปทำอะไร
เอาหนัง furry ไปให้คนรัก furry
ใครวะไอ้เหี้ยใครวะเดี๋ยวนี้มันใครวะชอบไหมวะใครเอาอะไรบ้างกูมาโรงพยาบาลแล้ว
ไม่
ไม่มีใครตอบกูเลยเศร้าอ่ะแซด
โทษ
ไม่เป็นไร
กำลังเคลียร์ของอยู่พยาบาลเหรอก็เดี๋ยวนะที่อยู่ไหน
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องเล่นแล้วกูงอนไอ้เหี้ยมีใครอยากได้เกาะหนังเปล่า
ผมอยากได้
เก็บไว้เอาอมเล่น
ไม่ใช่ดิเอามาใส่ดิผมยังไม่มีก่อเลยคนเรา
<laughs> อ่ะว่านเอาไป
อะนะ คนบ้าอะไรมีอารมณ์กับสัตว์
ได้เก่งไปไหนวะนะ
อยู่กับผมนี่แหละ
เฮ้ยไม่มันไม่ได้อยู่กับมึงมึงคุยกับใคร
ไม่บอก
เอ้ย เมื่อกี้ใครเดินผ่านผมวะ
เฮ้ยผีหลอกวิญญาณหลอนไอ้เหี้ยเฮ้ยมันทำอะไรวะเก่ง
ผีหลอก
ไงผมกำลังอันนี้ไง
เก่งเอาไปเก่งอันนี้ไปเอาเฟส้
โอ อัปเกรด
ไปติดหนังไป
นี่ไงพี่ตาแดงเลยเนี่ย
มาเลยเฟอร์รี่แดงใช่ไหมจัดเลยไปละ
เฮ้ย
ที่โกงเลยเหี้ยมัน
ปืนดีไม่ต้องการลูกกระสุน
อ่ะโยนกุญแจครับเอากล่องก่อน
ฮัลโหล
เก่งมันมุ่งเด็กไอ้เหี้ย
ไปล่า
เฮ้ย
มันมุ่งหาเด็กก่อนกล่องอีกไอ้เหี้ยเอ้าเก่งเก่งเก่งพี่มีญาติมาฮะ
ระวังนะโดนกัดเป็นมนุษย์หมาป่านะพี่
แต่มันต้องร้องเพลงนั้นไหมเอา กลายเป็นมาป้าเดียวดาย
เฮ้ยเหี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 ้ยไอ้เหี้ยกระสุนรู้แล้วไอ้เหี้ยกระสุนมันใกล้หมดนะเก่งนะเมื่อกี้นี้เสียวตูดนะกูบอกเลยเฮ้ยเหี้ยกูได้ใจแอนแช็คได้แล้วเก่ง
โอ้โหกล่องพีค
เฮ้ยไม่เป็นไรโอเคนะไอ้เหี้ยแบ่งปันไอ้เหี้ยของดีเหี้ยเก็บไว้เถอะ
ของดีเฮียเก็บไว้เถอะ
ของดีเก็บไว้เถอะ
เฮ้ยเราขาดแคลนอาหารเยอะวะ
เดี๋ยวผมล่าให้เรื่อยๆก็ได้ไม่ต้องห่วงครับทุกคนไปลุยกันให้เต็มที่เลยเดี๋ยวผมฟาร์มพวกสิ่งจำเป็นให้จะเป็นแม่บ้านที่ดีให้กับทุกคนเองแต่กลับมาก็มาดูดปากผมด้วยแล้วกันคนนี้ด้วยนะครับผมไม่ดิ
ไอ้เหี้ยมึงอยู่มาท้าไอ้เหี้ยกูจัดให้มึง <laughs> ให้มึงเต็มโบ้แล้วกูบอกให้อ้าวละเก่งเราจะต้องไปจัดการลักพาตัวเด็ก
เฮ้ย
ใครมันจับเด็กพี่วะเนี่ย
ลักพาตัวเลย
<laughs> กูพูดผิดเก่งกูพูดผิดเก่งมึงใจเย็นๆพูดผิด
อะไร ใครจะทำอะไรเด็กนะแจ้งมาจับเลย
จับอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีพริกด้วยเลยเนี่ย
มีดิเหี้ยเอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไรได้บ้าง
กินแล้ววิ่งไวเอาไว้กินตอนกลางคืนอะเวลาโดนไล่
ที่หลบมันไวขนาดนั้นเลยเหรอ
กูไม่ไล่ละดูลองดู
ลองกินดู
โอ้ โห เอ้ยมันก็ไม่ได้แย่เลยนะ
มันดีแต่ว่ามันมีอย่างอื่นที่ดีกว่าเก่ง
เอาเจออะไรพี่
ชอบเฟอร์รี่เปล่า
ผมพอเรื่องการตอบคำถามนั้นนะ <laughs> พี่จะถามซ้ำทำไม
ความหมายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เฮ้ยกูมีของมาให้เก่งว่ามึงต้องชอบไอ้เหี้ยดูนี่เฮ้ยนี่เหี้ยเก่งอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยว่าอย่างเอาวิ่งกลับมาเหี้ยเขากำลังวิ่งกลับมาเหี้ยเขากำลังแบบสเตรงดาวกลับมาเหี้ยแล้วดิ่งตรงกลับมาพี่ชายสงสัยในคำถามวะ
มีอะไรให้ผม อยู่อย่างไกล
เก่งดูนี่เว้ยกูมีของให้มึงให้นี่คือสิ่ง
<laughs> พี่จะทำอะไรกับศพหมา
กูให้เหี้ย
<laughs> อะไรนะ
กูให้ไม่ใช่แค่หนึ่งด้วยกูให้มึงกูให้1 ถึง 5ด้วยเหี้ย
<laughs>
ของขวัญวันเกิดของขวัญวันเกิด
เฮ้ยมีคน บุกเลดมีคนเลดมีคนเลดมีคนจะมาล่วงล้ำอธิปไตยของพวกเราเราต้องรักษาเอกราชของเราไว้
ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรเว้ยเก่งมันยังอุ่นอยู่
เฮ้ยอุ่นจริงเปล่า
เฮ้ยลองดู
เดี๋ยวอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอเคขอบคุณครับผม
เก่งไว้ว่านมันเสียงแปลกๆนะว่าไม่ใช่แล้วว่านะ
ไม่คิดไปเองพี่ดำ
ว่า
ผมว่าโตคาบลอมผ้ามันคุ้นๆลงฮุกมาเดี๋ยวเราลงฮุกมา
เก่ง ดูนี่เก่งดูนี่มึงเห็นเหล็กนั้นป่ะ
ทำไมพี่
อัลลอฮฺอักบัรเฮ้ยเก่งมาช่วยกูดิมาช่วยกูช่วยเด็กดิเห็นตรงนั้นมึงเห็นหมีเก่งมึงยิงจัดเลยมึงเห็นตรงนั้นป่ะเฮ้ยเปิดเลยไอ้เหี้ยไม่เปิดก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
พี่คิดว่ามันจะตายเหรอ
ไม่ลองก็ไม่รู้ว่าคนเรา
นี่สัตว์จัดมาอีกตัวนึงไอ้เหี้ยมาดิไอ้เหี้ยมึงคิดว่าเก่งฮะไอ้เหี้ยมาดิ
นี่
ไอ้เหี้ยโหเหี้ยไร้เทียมทานนะเราเก่ง
นี่ไง
ไร้เทียมทาน ชิว
ชิวจริงไหม
ชิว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 
ก็ชิวแหละชิวแหละคิดมากนะ
เดี๋ยวกูสนกล่อง กับเด็กแป๊บนึง
เอ๊ะ
อืม
เอาดิพี่
ได้แล้ววะ โอ้ย
โอ้ได้ไฟฉาย
มึงได้ไฟฉายอะเก่งมึงดูกูได้เหี้ยอะไร เอ้ย
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
วิ่งเก่งวิ่งเก่งเก่งวิ่งเก่งเก่งวิ่งวิ่งเก่งวิ่งเก่ง
อย่าวิ่งพี่อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อะไรเกิดอะไรขึ้น
มีไอเดียไหม นี่แน่
มาแล้ว
ลำแสงพิฆาต โอ้ยไอ้เหี้ยขวานใหญ่จัมโบ้ใหญ่ไหมใครอยากใหญ่
ไหนใหญ่จริงเปล่าขอดูหน่อย
ทุกคนก็อยากใหญ่หมดเลยนะไอ้เหี้ยกูเพิ่งสังเกตที่เลือดกูเหลือนิดเดียวไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งกู
หรือว่านิ่งไหมอ่ะพี่รอดเหรอ
รอดกูเพิ่งสังเกตเลือดตัวเองว่า
อี
กูเหลือนิดเดียวไงแต่ว่ากูด้วยเอาไอ้เหี้ยโดนตีสองครั้งไม่เป็นไรหรอกเหี้ยอ๋อไอ้สัตว์เลือดกู
ใครเป็นอะไรอีก
Oh my god มัน fucking ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฮะใครเป็นไรเนี่ย้
เช้าแล ว
โอ้กูรอด เหี้ยโอ้เลือด
เอ้า
โอ้เลือดเหี้ยโอ้ย
อะไรมันเสี่ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
ความรู้สึกของหมาดูดเหรอ
เราดูเลือดกู
เฮ้ยพี่
ไม่ใช่หมาดูนะดู
หมา บอกว่าหมามา
อะไรวะ
ให้ดูอะไรหมามา
ไอ้เหี้ยฉากฆาตกรรมไอ้เหี้ยตอนจบหนังไอ้เหี้ยหนังเกรดบีไอ้กูมาโชว์เลือดให้เก่งดูว่าไอ้เหี้ยเก่งเลือดกูเหลือแค่นี้ไอ้เหี้ยแล้วมันคือไอ้เหี้ยมันทำกูไอ้สัตว์ สวัสดีนก เฮ้ยเหี้ยหมา
ไม่กลัวนกแต่กลัวหมาอย่างนั้นนะ
ไอ้สัตว์หมามันไม่ได้กลัวแสงเหมือนนกไอ้เหี้ย
ก็ อย่างน้อย
เออว่ะ
อย่างน้อยนกอ่ะถ้าเราไม่ขยับมันก็ไม่ทำอะไร
แต่หมาเราจะอยู่ยังไงมันก็เอาหมดทุกดอกไอ้เหี้ย
หาอยู่ใกล้ปุ๊บมันล่าเลยนะเว้ย
วิ่งมาวิ่งหน้าตั้งเลย
เก่งเก่งกูเอาญาติมาด้วยเก่งหน้าตาน่ารักดีเปล่าไอเดียรูสามไอเหี้ยนกฮูกรู 34เปล่า
อุ้ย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 
อย่าเข้ามานะไอสัตว์กูมีตึกคู่นะไอเหี้ย
สรุปมันพุ่งมาชนนะเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูนี่ให้คะแนน9เต็ม11ด้วยนะมันเฟอร์รี่สีขาวจัดเลย
ฮะ
แต
ไปด้วยผมไปล่าสัตว์ด้วย
กหนึ่ง สวยหนังหมาป่ามาแล้ว
ระวังนะพี่แข็งตายนะ
เขียงตายเหรอวะเขียงยังไงโอ้โห เก่ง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 มันเรียกพวกมันเรียกพวกเก่ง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 
นี่ไง
เก่ง
เฮ้ยผมไปอยู่
เก่งช่วยกูด้วยเก่ง
เดี๋ยว เยอะเยอะเยอะ
ช่วยกูด้วยเก่งกูช่วยกูด้วยเก่งมันเรียกพวกไอ้สัตว์แน่จริงมึงจะเรียกพวกไอ้เหี้ย
ลากกำลัง
ช้างแมมมอสกูอยู่ใส่
ว่าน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 มึงทำอะไร
ว่า อะไรไม่ผมเห็นมันมีเจมอยู่ในนี้
โอเคมึงจัดการเลยเอาขวานจามเลยตรงนั้นแหละขวานจามเลยว่านจามเลยเอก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 เออจามเยอะว่านจามเยอะ
มันขุดเอาได้ไหม เออ
เฮ้ยจามเยอะว่านแค่นี้ว่า5 บาท 10 บาทมันก็เล่นไอ้5 บาท 10 บาทมันก็เล่น ไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยเช้าแล้ววะ ซิบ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 โอ้ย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 ว้าวว้าวว้าว
ไปไหนกันอะไปด้วย เฮ้ยทำไมตายคู่อ่ะเอาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยว่านอย่าตายนะเว้ยว่านหมี3ตัวว่านหมี3ตัว
เกิดอะไรขึ้นทำอะไรกันเนี่ย นี่
มันไปชุบไอ้เก่งก่อนก็ได้แล้วมันก็ชุบกูไอ้เหี้ยมันกูไอ้เหี้ย
ไ
อย่า
ไอ้เหี้ย
ด้
ไปช่วยพี่ดำก่อนไปช่วยพี่ดำก่อน
ไม่ต้องไอ้สัตว์กูหมี4ตัวอยู่ใกล้ๆกู5ตัว
เอ้ยของผมมีหมี6ตัวเลยพี่
กูขอโทษพูดมาคือ 6 มันจะมาเกทับเรื่องส้นตีนนี้ดิวะไอ้ชิบหาย
เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องเกลียดทับก็ได้แล้วขอบคุณมาก
ตัวมันเก่งมันอยู่แบบล้อมรอบกูไอ้เหี้ย
แต่ขวัญกำลังใจในการใช้ชีวิตกูแบบ โอ้ยเหี้ยหมีโอ้โห
ว่านอย่าว่านอย่าตายว่านวิ่งวิ่งอย่าเก็บกูอย่าเก็บกู
ว้าวว้าวว้าวยังเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
จะไปวิ่ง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 ไม่ต้องสนใจคนสนใจคน
ไอ้โอ้ โห มันกลับไปที่เดิมมาดิหมีอ่ะ
โอ้ใช่มันกลับมาที่กูเอา2ตัวเหี้ยตายแล้วว่ะเก่งตอนนั้นเป็นไงบ้างมีหมีกี่ตัวเกทับกูมาดิ
ผมมองไม่ครบอะมันทับผมอะ
ไอ้เก่งโดนหมีสวิงกิ้ง ไอ้เก่งวิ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 ่งวันวิ่งกลับบ้านวิ่งกลับบ้านวันกลับบ้านวัน วิ่งกลับบ้านวิ่งกลับ วิ่งกลับบ้านโอ้โหกลับบ้านก็ไม่เหี้ยกู
ชิบหายผมตาบอด
วันกูติดต้นไม้กูติดต้นไม้
ชิบหายชิบหายชิบหายผมตาบอดยี่ผมกดยิงไม่ได้
Let me know มึงเอากูใส่ถุงเหอะจบจบ
เมื่อกี้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
มึงเอากูใส่ถุงให้มันจบจบวันไงเก่งหมีตรงนั้น
เหนื่อย
ดูแลมึงดีเปล่า
อยู่ดีพี่ทับกันเต็มเลยนะพี่เรียงเป็นโดมิโนเลย
ไอ้เก่งตื่นเหรอ
เฮ้ยพี่ผมหลุดเฮ้ยผมกลับไปได้อยู่ผม come back
น่าจะจอยได้ปะเอ
นี่ไงกลับมาที่ฐานไง
ยังอยู่
ขี้โกงไอ้เนี่ย
ชิบหายแล้วผมไม่เหลือ bandage จะชุบแล้วจะชุบแล้วดิ
เอานะกูรู้อย่างนี้กูออกเกมเข้าใหม่ก็ได้นี่หว่า
นี่ไงโรบักช่วยชีวิต
พี่
ไอ้เหี้ยมันเสียหลอกร้อยลงมา
ไอ้เอ้ย
มึงอยากได้รางวัลคนกล้าเปล่าแบนเดด10 อันรอมึงอยู่ตรงนี้เฮ้ยเก่งมาช่วยกูนี่ดิช่วยกูเอาเด็กดิ
เฮ้ยได้เลยพี่
ฮะ
ช่วยเด็กช่วยเด็กช่วยเด็ก
เนี่ยอยากว่าคนอื่นใช้คำพูดแปลกๆอ่ะดูตัวเองดิ
เฮ้ยแต่เด็กผู้ชาย เฮียกูขอโทษผมผิดไปแล้วครับพี่เรื่องนี้จะมาถึงศาลแน่นอนพี่นี่เก่งนี่ไงอยู่นี่กูเจอละกูเห็นละกูเห็นเด็กละเฮียช่วยเด็กดิเก่งเพื่อนมึงมา5ตัวเลย
เพื่อนพี่อะตามตูดพี่เต็มเลยนะ
เฮ้ยกูเจอกล่องแดงทุกคนผมเจอกล่องแดงแล้วผมเจอกล่อง
ถ้าปล่อยเอาไว้ก็น่าเสียดายไอ้เหี้ย
อีกอ้าว
แดงแล้ว
กำลังไปพี่
alert alert ผมเจอกล่องแดงผมเจอกล่องแดงกล่อง
เบลลี่
ruby กล่อง ruby เอามาเอาทุกคนมาวิ่งวิ่งมาวิ่งมา
ไปกำลังไปกำลังไป
อู้ ได้ลูกซองกูได้ลูกซองไอสัตว์หมายึดแม่
รู้ว่าไหนกล่องเจ้านี้ล็อกผลป่ะ
เอ้ยลองนี้ไม่รับอยู่แล้วลองนี้เว็บตรงเฮียเว็บแท้
ไหนนี้เขาจะล็อกมง
100% ตรงเว็บตรงมาเอามาเอามาเอาเฮียกูได้ลูกซองไอสัตว์โอ้ tactical shotgun โอ้ นี่อะไรวะลาสโตแบบโอ้โนมันคืออะไรวะ
ไอ้เฮ้ยกูได้บูปิ้นไอ้เวนแล้วบูปิ้นไม้โง่ๆด้วยโว้ย
เอ้ยเก่งได้แล้วเก่ง
ได้ม่วงๆเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ย
โอ้ยปืนเท่อะดูดิปืนโคตรเท่เลย
ไอ้เหี้ยรอบนี้รอแล้วพร้อมแล้วเราพร้อมกลับบ้านแล้ว
โอ้โหเฟอร์รี่รักกูจังเลย
เฟอร์รี่รักกูเหี้ยไอ้เหี้ยแท็กแดกหมาป่าวูบรู34อัลฟาวูบรู34
ขี่มาถึงแล้ว
เอาล่ะเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนในรู34เรามาแล้วเว้ย lazlo เอ้ย lazlo ลูกสองเว้ยลูกสอง
โอ้ย
ลูกสอง
เท่แท้อ้าย
ก็ขิงก็ขิง
หลอกเฮ้ยเงียบไปคนได้บูปิ้นเหี้ยวัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงเคยลองดันเปล่า
ไม่เคย
มึงเข้าไปก่อนว่านนมเข้าไปก่อนว่าน
เอ๊แต่ที่นี่คือเหมือนเคยเข้ามาทางเข้าแล้ว
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูอยู่กู backup เอง
โอ้โห
กูเข้ามาแล้วเดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้ แทงให้กูแทงให้กูแทงให้
เฮ้ยนี่พลังของฟอสหรือเปล่า
เออกูฟรอสมอนนี่
โอ้ตอนนี้ผม
มาเข้ามากูขึ้นมาละขึ้นมาทุกคนขึ้นมากูขึ้นมาละมาว่านี่เรามาดูกันกูจะได้เคลียร์อะไรปั๊บ โอ้ลูกซองอันหนึ่งมีใครเอาเปล่า
โอ้
มีใครเอาลูกซองไหม
โหผมได้เพชรแบบโคตร
นี่กล่องเพชรถูกแล้วคุณ
เก่งเก่งเก่งไม่อยากได้ลูกซองเปล่า
โอ้ขอในไอ้
เขาอม
โอ้ยโอมอะไรโอมอะไร
ไอ้เหี้ยกูได้บูปินอีเวนโง่ด้วยกู
เอางี้ทุกคนผมจะโยนทางนู้นแล้วผมโยนทางนู้นใครเก็บได้เก็บเลย ใครได้วะ
ผมได้
เวลาโลได้
ไอ้เหี้ยวาดแม่งได้บูปิ้นไอ้เหี้ย
หอยทางออก
ออกนี่คือออก
ใช่ใช่
เกลือทุกดอกเลยแบบ
สงสารที่ไหว แล้วประเด็นก็คือกูโยนใกล้ไอ้ว่านเนี่ยนะไอ้ว่านมันยังหยิบไม่ได้เลยโอ้ไอ้มีใครอยากได้กล่องทองว่ากล่องทองอยู่นี่เอ้ยกล่องทอง3กล่องมาเอา
ไปผมเอา
ไอ้เหี้ย let's go แก้มเอง
กู let's go แกมบิงกูจะเอาให้ได้
อยากได้ไอ้เหี้ยอยากได้ลูกซองไอ้เหี้ย
ไม่งั้นกูไม่ให้ปิดคลิป ไม่งั้นวันนี้ไม่ต้องปิดคลิป
มึงไม่ยอมเองว่านไม่ยอม
ไม่ยอมเอามา
มาดูกันไอ้ว่านมันจะได้อะไรกูดูปิ้นไอ้เหี้ยมีคนเลิกเล่นเกมเหี้ยนี่แน่นอนไอ้เหี้ยเปิดไม่บูปิ้น
ลบเกมทิ้งหนีไม่เล่นแม่ง
เฮ้ยกูได้ลูกซองอีกแล้วเฮ้ย
เอ้ยสุดโหด
จริงจริงจริงกูได้ลูกซองแล้วลูกซองสามมันติดเลยไอ้เหี้ยตัวแบกไอ้เหี้ยเฮ้ยกูได้เชนซอด้วยมาลองเปิดดิกูจนกว่ามึงจะเปิดกล่อง
ไหนวะอ๋อนี่ เฮียบูปินอีก ไอ้เหี้ยแล้วบูปินมันไม่ใช่บูปินอะไรนะบูปินไม้อีกแล้ว
เอาว่าเราของปลอบใจไปเอาของปลอบใจมึงไป
โอ้ย ข่วย โคตรเหี้ยเลย
เอาไม่มีของปลอบใจร้องไห้แล้วอ่ะช่วยไป
ไอ้เหี้ยกูได้บูปินอีกแล้วอ่ะ3กล่องก็ได้บูปินหมด2อันแล้วอ่ะ
โอเค
เขาเรียกไฟบ้าง
มันเข้ามาไงพี่
กระโดดมันก็ได้ เฮ้ยเหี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 ้ย
โอ้ย shit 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 shit
มันจะอะไรวะ เกือบตาย
วัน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 
ผมตายแล้ว
หาย
มาจากไหนวะโผล่มาเหี้ยมาก
ไปช่วยวานก่อน ไอ้วานแม่งไอ้เหี้ย jump scare
ไปหลังวางหลัง
ว้า เหี้ยกูตกหลุมตายไอ้เก่งมาอยู่ไหน เก่งอยู่ไหนไอ้เก่งมาอยู่ไหน
เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะเฮ้ยอีก
ไอ้เก่งมึงอย่าเพิ่งตายนะเว้ยเหี้ยมึง
3 วันนะเว้ยทนไว้ก่อนเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่กี่วันด้วยไอ้เหี้ยแค่2วันด้วยแค่2กับแค่2คืนน่ะไอ้เหี้ยเราจบเกมส้นตีนนี่ได้แล้วเว้ยเก่งเก่ง
ยังอยู่พี่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ทำอะไรวะ
อยู่ที่ปลอดภัยเข้ามาเปิดกล่องไงอันนี้ใคร
อีก10 วิ รอก่อน ต้นว่านนี่ครับ
ว่ากูอยู่ในหลุม กับหมีกูนอนอยู่กับหมีเหี้ย
แล้วจะช่วยยังไงอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้ช่วยไงช่วยกูด้วยเฮล
นี่ออกมาล่าคอขึ้นมาเลย
แล้วของกูข้างใน ของกูละ
ง่ายดี
พี่ก็ต้องลากของออกมานะ
เฮ้ยแชทกล่องแดงควายเพชรโอ้ยเหี้ยหมาได้มาได้ไงวะเนี่ย
เขาทำอะไรอยู่ตรงนู่นคนเดียวน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กูเจ็บพี่
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาคิดจะทำอะไรของเขา
กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ เฮ้ยเหี้ยแบตเตอรี่หมดช่วยด้วยช่วยด้วยแบตเตอรี่กูหมด ไอ้เหี้ย
เย้
Let me know Let me know สัตว์กูลืมดู กูไม่มีแบตเตอรี่ไอ้ควายเอ้ย เหี้ยมึงอย่าแบตเตอรี่หมดมึงกูนะไอ้สัตว์
โอเคคงเวลาไว้นะคงเวลาไว้นะ
หมาเยอะคุณหมาเยอะคุณหมาเยอะ
โอเคได้ละ
ยิดแม่ไอ้สัตว์ไอ้กูตื่นแล้วกูตื่นตรงนี้เนี่ยนะ
Arise
อ้าวอ๋อ
โอ้
อันนี้ไงคัสซีนเลย
เฮ้ยโดนตีกูโดนตีเอาแล้วมึงใครเนี่ย
โอ้ยมันจบแล้วแชทมันจบแล้วไอ้เหี้ยวันนี้เราจะเล่นครบ200วันเปียวอ่ะ
แล้วแต่พี่เลยอยากอยู่ถึงวันไหน
ไหนก็ไหนแล้วก็200วันเถอะไอ้เหี้ยมันเยอะแล้ว
2,000 years later.
เป็นในกันไปด้วย
องค์ดันเลเวล3
โอเคมีกระสุนอยู่ลูกฟองโอเคมีอยู่ไป
ลูกซองไม่มีอะเก็บ
โอ้โหหมาเย็ดแม่
โอ้ย
สวย ว้า
โอ้ โห
อุ้ยเก่งมึงเห็นเปล่าเก่ง
เลือดเต็มเลือดแดงเลย
ไอ้ว่านมึงออกไปหรอมึงอย่าออกไปนะว่าน
ไม่ไปรู้แล้ว
วิ่งไม่ทันได้วิ่งวิ่งไม่ได้วิ่งเลยเหี้ยเดินออกมาเดินเข้าไปว้า
เลยกลุ่ม
มีตัว
ไอ้เหี้ยแม่ มันอึดจังวะเหี้ยลูกซองยิงไม่เข้าเลยเหี้ย
ไม่ใช่พี่หลังๆเกมลูกซองยิงไม่เข้าเลย
อย่าดันกูออกไปสิเก่ง
<laughs>
อย่าดันกูออกไปสิเก่ง
อู้ยวาง
อุ้ยข้างนอกก็ไม่ดีข้างในก็ไม่อู้
มันเข้ามา
เดียวอุ้ยเหี้ยอู้อุ้ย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 
โอเคมันตี
พี่ถอยพี่ถอยพี่ถอยพี่
เจ็บ อู้ยเหี้ยเอ้ยเฮ้ยมันเข้ามาได้ปะ
อาจจะเข้าไม่ได้หรือไม่ก็แค่ติดเฉยๆ
เหี้ย
พี่เดี๋ยวแบตหมด
เออว่ะ
<laughs>
ไปเข้าได้เหรอเข้าได้ป่ะ ดูไอ้ยูจะมือถึงเลยอยู่ยิงนู นี่ไงสัตว์โดนกู Free Fire ไปหนึ่งที
ผมจะบอกว่ากวางอยู่ด้านล่างแล้วนะ
ว้าย ว้า
เรียบร้อย
ไอสัตว์มันยิงกูเป็นผีกูเหี้ยมันยิงผีกูเอากูไปด้วยว่านเอากูลงถุงไปด้วย
เดี๋ยวบงนึงนี่
อ๋อเป็นตัวล่อใช่ไหมเป็นโล่
ชุบชุบ ชุบเลย
โลกมนุษย์
แล้วมันชุบได้เนี่ย
ให้หมอชุบเลย
เฮ้ยว่านมา
หมอมาชุบ
ได้แป๊บนึง
ชุบกูไอ้เด็ก
perk อย่างหนึ่งของ medic คือจะชุบไวมาก
เยี่ยม โอ้ไม่มีกระสุนแล้วว่ะเฮียไม่เหลือส้นตีนแล้วนั้นตอนนี้กูเหลือแต่ใจ
โอ้ my god
กับดาบดาบกับใจเท่านั้นแหละกูแทงให้ไปเลยไปเลยกูแทงให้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 
เดี๋ยวโอ้โหมีตัวใหญ่ เรียบร้อย
แกมเบอร์อยากเป็น berserker
โอ้มันถึกมากเลยอะ
อะไรเพื่อนเอาไม่เออ
โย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 
โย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 คือเหลือมึงคนสุดท้ายแล้วเก่งเก่งไม่เหลือคนสุดท้ายแล้วเก่งเก่งเจ้ายังไงเก่ง
เอายังไง
เก่ง
Hero never die
ดีครับผม เฮ้ย
เก่งมันโป้ยมันไม่มีมันมีของเยอะ
ทำไมของเยอะจังเลยอะ
ผมไปเดินมาเมื่อกี้พี่ไปเก็บพยาบาลอย่างเยอะเลย
ไอ้พวกมึงกระสุนเยอะจังวะไอ้เหี้ย
จะหมดอยู่แล้วเหลืออีก10 นัดเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ผมเหลืออีกไม่ถึง10 นัดเลย
ผมว่าไม่ผมอยู่ไม่ถึงเว็บสุดท้ายว่ะ
กระสุนจะหมดแล้ว
ผมเหลืออีก8 นัดตอนเนี้ยอีก3 นัด
สามนัดวัดใจวะ
เฮ้ยมัน
ไอ้เหี้ยมันพีคไอ้เหี้ย
โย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 
อีมันก็พีคเหมือนกันนี่ปะเลย
ว่ามันพีคไอ้มัน ไอ้เหี้ยมันพีคไอ้สัตว์มันเหลี่ยมไอ้เหี้ยมันพีคไอ้เหี้ย
จัดการตัวพีคหน่อย
ไอ้ยิงตีทะลุไม่ได้ผมเหลืออะไรเนี่ยนี่ไฟฉายโยโย่
มันคงจะกลัวให้อยู่หรอกมั้ง
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยว่าโดนพีคแล้วเอาไปว่านจบมาให้ได้นัดเดียวว่านจบมาให้ได้นัดเดียวอาจจะเข้าลึก
นะ 3 2 1โอ้ย
เอาเลย
ไม่โดนอีก ยื้อไม่โดนไอ้ฟันมันแม่งเสือกกระโดดหลบอีกเว้ย
วานพีคพีค
You gonna die, you gonna die, you gonna die.
พีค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 
ไอ้มันพีก
Yo yo, you gonna die.
ไอ้มันพีกอะ
นี่ไง
เฮ้ยแล้วมึงจะเอายังไงกับชีวิตมันไอ้เก่งไอ้เก่งมันสู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
สุดใจว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ ผมไม่เห็นว่าน่าจะเหลือ
เก่งวิ่ง
Hero never die
ของมันเยอะจังวะอ่ะสุดท้ายยังวะน่ะ
<laughs> หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเก่งอะเก่งอะ
ผมไม่เหลือกระสุนแล้วนะผม
เฮ้ยหมดแล้วเหี้ย
เฮ้ยหมดแล้วชนะ
หมดแล้ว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 
สัตว์กูอยากได้เพชรด้วยกูอยากได้เพชรไอ้วานมันได้เปิดได้แล้ววะกูอยากได้กล่องแดงแดงเปิดได้เลย
มา ก่อนไปมาดูกันว่าผมเปิดได้อะไร เฮ้ย
ได้อะไร
มันเปิดได้ลูกซอง
เย่กัน
มาเปิดได้ตอนนี้เนี่ยนะ
เอาล่ะแชทเราได้ข้อคิดอะไรกับคลิปนี้ครับผม
ขอบคุณมากที่อุตส่าห์ให้ลูกซองแต่มาให้ตอนท้ายคลิปขอบคุณ
เอ้ยเก่งวันนี้ได้ข้อคิดเลยคลิปนี้มาก
<laughs> เป็นเน็ตมีเยอะเก็บไว้เยอะ
คือท้ายเกมมันจะขัดสนเอา
ใช่
สู้ไม่ได้นะไอ้รุ่นนี้วิ่งหนีอย่างเดียวไปปิดคลิปที่บ้าน
ปาร์ตี้เดดี้วู้
ปาร์ตี้ดีๆไอ้เหี้ยมันกลัว1 ต่อ 100ไอ้เหี้ยดาวโอลิแฟน1 ต่อ 100ไอ้สัตว์ผมมึงยังจัดให้กูนอนท่าดีๆนะไอ้เหี้ย
<laughs>
ท่ากูเหี้ยด้วยนะประเด็นผ่านโค้งไอ้เหี้ยโค้งไอ้เหี้ย
มาแล้วมาถึงแล้ว
ไม่เสียไหม
โอ้ กระสุนปืนครับกระสุนปืน
เหี้ยไอ้เก่งมันวิ่งฟันเลยไอ้เหี้ย
ว้าว
ว่านต้องวิ่งฟันแล้วว่าน
เอาดีมาได้มา Starburst Stream เว้ย
บ้าน
มันไม่เป็นไรเลยวะ Starburst Stream เฮ้ยเฮ้ยโจ โอเคสวย
เลือดหีหมามากเลยไปสู้กับหมาสักตัวเอาหมามาสู้ไอ้เหี้ยไฟกับหมาสักตัวไอ้เหี้ยตายอย่างสมเกียรติ
ได้เดี๋ยวไปหาหมาแป๊บนึง มากูขอสู้มึงเฮ้ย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 
ไปสัตว์ชิบหายปิดคลิปไอ้เหี้ย
ไป อ๋อ นอน